ครัวจำเป็นสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆ แต่อร่อยสุดคลาสสิกมาฝากกัน ผัดผักน้ำมันหอย จะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยทั้งนั้น เมนูนี้เราตั้งใจทำให้กับผู้สูงวัยและผู้ป่วยพักฟื้น เพราะผู้บริโภคของเราบางท่านมีปัญหาในการเคี้ยวอาหาร เราจึงต้องหั่นผักให้เป็นชิ้นเล็กๆและบาง เพื่อให้เคี้ยวง่ายและนุ่มละมุนในปาก เมื่อเตรียมผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย จากนั้นเจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆ จนได้กลิ่นหอมและสีเหลืองทองสวยงาม เมื่อกระเทียมหอมแล้ว นำผักส่วนที่แข็งลงไปผัดก่อน ผัดให้คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ปิดฝาอบสักครู่เพื่อให้ผักสุกนุ่มโดยไม่ไหม้ จากนั้นค่อยใส่ผักส่วนที่เป็นใบลงไป ผัดต่อ ปรุงรสตามใจชอบ ผัดให้เข้ากันจนผักสุกได้ที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักน้ำมันหอย กลิ่นหอม ชวนหิว ผักนุ่มเคี้ยวง่าย เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้สูงวัย ครัวจำเป็นของเราขอมอบความอร่อยทุกคำ เพื่อสุขภาพที่ดีของคนที่คุณรัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้าจากครัวจำเป็นนะคะ